สวัสดีครับ ผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้นล้านนานะครับผม รายการที่จะพาทุกคนเข้าไปทำความรู้จักกับสถานที่สำคัญนะครับผม ของศิลปะทางวัฒนธรรมของล้านนาวันนี้นะครับผม ผมตั้นนะครับผมจะพาทุกคนมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของเรือนอนุสรณ์สุนทรนะครับผม เรือนล้านนาที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ของราชภัฏเชียงใหม่แห่งนี้นะครับผม สถานที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางสถาปัตยกรรมนะครับผม ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตอันทรงคุณค่าของเรือนไม้หลังนี้ครับผม ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงอนุสารสุนทรนะครับผม คหบดีผู้บุกเบิกการค้าในเมืองเชียงใหม่นะครับ เนื่องในวาระครบรอบ 125 ปีนะครับผม และยังเป็นเรือนคู่แฝดกับเรือนคำเที่ยง ณ สยามสมาคมกรุงเทพฯ อีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ
เรือนอนุสารสุนทร เป็นเรือนไม้ล้านนาแห่งภาคเหนือที่สร้างขึ้นโดยความพิถีพิถัน สะท้อนทั้งศิลปะ สถาปัตยกรรม และความเชื่อดั้งเดิมของชาวล้านนาอย่างงดงาม จุดเด่นที่มองเห็นได้ชัดคือกาแล ไม้แกะสลักที่ไขว้กันบนปลายจั่วหลังคา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ภายในเรือนมีพื้นที่ใช้สอยที่บ่งบอกวิถีชีวิตของคนล้านนาอย่างครบถ้วน เช่น เรือนไฟที่มีเตาไฟสามก้อน ซึ่งใช้สำหรับหุงข้าว และมีไม้แขวนสำหรับพริก หอม กระเทียม เรียกว่า ข่า อีกหนึ่งพื้นที่สำคัญคือเติ๋น พื้นที่กึ่งโล่งที่ชาวล้านนาใช้เป็นที่พักผ่อนในการทำงาน หรือประกอบพิธีกรรม เช่น การสืบชะตาบ้าน หรือการรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ ด้านบนผนังของเติ๋นยังมีหิ้งบูชาบรรพบุรุษ หรือหิ้งผีปู่ย่า ที่เป็นหัวใจของความผูกพันระหว่างคนกับบรรพชน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องนอนจะพบว่าหำยนต์ติดอยู่เหนือประตู เชื่อกันว่าเป็นสิ่งป้องกันสิ่งชั่วร้าย และยังเป็นงานศิลปะที่สะท้อนรสนิยมช่างล้านนาได้อย่างลงตัว ภายนอกเรือนยังมีหานน้ำหม้อสำหรับวางหม้อน้ำดื่มไว้ต้อนรับแขกผู้มาเยือน และบ่อน้ำสำหรับใช้สอยในครัวเรือน สะท้อนวิถีชีวิตเรียบง่ายและเอื้ออารีของผู้คนในกาลก่อน
ครับ และนี่ก็คือเรือนอนุสารสุนทร หนึ่งในเรือนล้านนาที่สมบูรณ์และทรงคุณค่าที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็นสถานที่เรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เก็บรักษาไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจในรากเหง้าและมรดกทางวัฒนธรรมของเรานะครับ สำหรับวันนี้รายการตั้นล้านนานะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ